สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ มื้อนี้ส พาโชคกับพาพี่พาน้องมาที่กกข้อล้มลุกครับพี่น้องครับ มาเบิ่งปู่ฤาษีอินทร์ดำเพิ่นทำพิธีขอโชคขอลาภไปฝากพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าล่ะครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมาครับตัวเลขของปู่ฤาษีอินทร์ดำที่เพิ่นมาขอที่กกข้อล้มลุกก็ได้ ห้าเจ็ดเจ็ดห้าเต็มๆเนาะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ส่วนงวดนี้สิได้ตัวใดนั่นพี่น้องก็เข้ามาเบิ่งมาชมนำกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ซึ่งเทปวิดีโอนี้ส พาโชครับความเบื่อเฟื่อมาจาก ช่องแม่ไรพารวย หรือแม่ไร่สีบุญเรื่องล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เอาตามส พาโชคเข้ามาครับมาฟังมาเบิ่งนำกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
งวดที่ผ่านมาเข้าอยู่เด้อค่ะเด้อ เลขปู่ต้นค้อค่ะ ห้าเจ็ดเข้าเต็มๆค่ะ วันนี้แม่ไล่กับมาทาย อ่าคลิปให้แฟน เอฟ ซี ทางบ้านได้เบิ่ง ว่ามื้อนี้เพิ่นสิเฮ็ดขันน้ำมนต์ได้ตัวใด ได้โชคลาภตัวใดของวันที่หนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ อดใจรอเด้อค่ะเด้อเพิ่นกำลังทำพิธี ปู่ฤาษีอินทร์ดำ มาขอพุ่ม ปู่ต้นค้อล้มลุก เคล็ดลับกันว่า คุณสามารถเข้าถึง ผู้คน ไม่มากถึงร้อยหกสิบสี่ คนต่อวัน และกำลัง
น้ำเห็ดน้ำแล้วบัดนี้
น้ำแล้ว
มันหนาวบ่นอกบัดนี้
อืม มานะ เอาลูกไปโซกับมัน ลูกว่างตาลงไปเถอะ ก็ทายไปลูกแม่ก่อน
ใครถึงจะลูก
เดี๋ยวดูเสียงไฟให้จ้ะ โอ้ เป็นลมมาและบานนี่ โอ้ยปู่มามาแห้งแต่น้องบานนี่ เป็นลมเป็นฝ่ามาแล้วเด้อปู่เอ้ย บอกเลขลูกหลานตัวใดกับฝ่าบอกเด้อปู่เอ้ย อืม ขันน้ำมนต์ปู่ได้ตัวใดเนาะ ปู่ต้นคอ ปู่ชัยชนะค่ะลงประทับร่างปู่ฤาษีอินทร์ดำค่ะ
เดี๋ยวปู่ยกมือแท้ๆเถอะมาแรง
ปู่บอกฝนจะเฝ้ามาลมจะเฝ้ามา อย่ามันท่วม
พ่อหนูจบขันน้ำมนต์มาไทย ตัวเลขนะ
เศร้าลุ่มคนเด้อพระพิรุณได้ประภัยปู่ ยังบอกว่าลูกหลานซะก่อน ให้ปู่เศร้าซะก่อนค่อยตกลงเที่เดียวเด้อ
เอ อ มางามแต่เนาะบานนี่เนาะ เลขน้ำตาเทียนขันน้ำมนต์ของปู่ชัยชนะลงประทับร่างปู่ฤาษีอินทร์ดำเด้อค่ะ แปดห้าสามหรือสามห้าแปดค่ะ
อุ้ย ยิงขึ้นมาเลยนะปู่
เอาใจดีๆใจดี
อีกคันหนึ่งค่ะ
ไปหาลูกหาหลานเขาเขาก็เบิ่งซื่อๆดอกเขาก็ยิ้ม
อันนี้คันสามตัวเด้อค่ะเด้อ แปดห้าสามหรือแปดสามห้าค่ะ
ว่าไปหาลูกหาหลานลูกหลานไม่ได้หลานแล้วไปยิ้ม
อีกคันหนึ่งค่ะ
บอกเขาเขาก็บ่มีโศกจักเที่ยลูกหลานก็ได้
อีกคันหนึ่งค่ะคันสีชมพูค่ะ
เอาเอาอยู่ดีมีแฮง
ยื้อคันสีชมพูมาแน่
เห็นหลวง
โอ้
โอ้สวย
คันนี้นี่
นี่หำไป
ว่าเป็นสองซีกับเจ็ดซีแล้วค่ะเด้อแฟน เอฟ ซี ทั้งบ้านเพิ่งพิจารณาเบิ่งเอาค่ะ
โอ้ป่วยบัด
อืม
เงินไปแม่น
เป็นเจ็ดซีก็ได้ค่ะเป็นสองซีก็ได้ค่ะมีขอดมี มีมีมีขอดหัวแล้วก็
ไปบอกลูกบอกหลานมันก็ฟังบ่คักมันก็ไปซื้อเอาในความฝันก็ได้มันก็บ่ฟังปู่ก็คัก
มีหาง นี่เด้อค่ะเด้อ อ่าปูต้นข้อค่ะ ปู่ชัยชนะลงประทับร่างปู่ฤาษีอินดำค่ะ
เห็นเด้อบัดนี้ แม่นบ่บัดนี้เฮ้
เพิ่นให้แปดห้าสามแปดสามห้าก็ได้ค่ะให้ตัดเลนนะคะเด้อ
ป่วยเสียใจลูกหลานละบัด
ให้ตัดเลนค่ะสองตัว อันนี้สองตัวนี่ปู่ให้นี่
เออ
สี่สองก็ได้ค่ะเจ็ดสี่ก็ได้ค่ะเป็นสองก็ได้ค่ะเนี่ย ตีได้หลายแบบเป็นเจ็ดสี่เป็นสองสี่ก็ได้ค่ะ
น้ำท่วมคือเก่าแล้วลูกหลานเอ้ย
แต่ว่านั่นว่า
ปู่ชัยชนะค่ะลงประทับร่างปู่ฤาษีอิน
ฝนตกแห้งขนาดแล้วว่าปู
เออ
น้ำ
ดำค่ะ
ว่าหนูท่านไปตึก
ท่วมเลยหมองเนี่ย
แต่ว่าใหญ่ไม่เลยเนี่ย
อยากได้ยินออกจากปากปู่แน่แฟน เอฟ ซี ทางบ้านว่า
เด้ล่ะโอ้ยไปทางเด้ล่ะลูก
อ่าอยากได้
ครับ
หลาน
ตาหนูมาหาปูเนี่ยตาหนู
ตัวใด
ใจหลานละปุ้ยบาดนี่
ให้ได้ยินออกจากปากว่ามันเป็นแปดห้าสามแปดสามห้าบ่ปู่
ใจแล้วใจแล้ว ใจคักแค่บาดนี่
กูมาส่องมึงมือเรียกแกสิออกอีกบ่กี่มือเขาก็สิยังมาให้ตัว
เอ้ยใจลูกหลานละปุ้ยบาดนี่ถือคักแล้วถือคักแล้ว
สองตัวเพิ่นให้
ถือแกมันได้ลูกหลานเอ้
อ่าเจ็ดสี่แล้วค่ะ
ย
ได้แล้วละ
บ่เจ็ดสี่กับสองสี่ค่ะเลขสอง
ได้แล้ว
บอกแล้วแล้วก็พากันจำความฝันให้มันมันมัน
มีหาง เป็นยักษ์ยักษ์คือเลขเจ็ดค่ะ เป็นเจ็ดสี่ก็ได้เป็นสองสี่ก็ได้ค่ะ
มันไว้ตัว ไปบอกลูกหลานยามนี้ความฝันมันก็จำบ่คัก พอล่างๆมันก็เอาไปซื้อ
วันนี้จำ โอ้วันนี้จำแม่นเด้อปัว
งามให้เพิ่นน่ะแปดห้าสาม
จำแม่นคักวันนี้
เออ
ไปเลยแล้วผมว่านั่นเลย
สามห้าแปดก็ได้ค่ะเล่นกลับไปก็มาให้ตัดเล่นนะคะเด้อ
ผู้ใดแล้วโอนี่มาตันทางผู้ออกผู้เขานี่
เฮ้ยอันนี้
อันนี้อีกคันหนึ่งค่ะนี่
นี่อยู่ทางหน้าผู้นี่
นี่คันหนึ่งแฟน เอฟ ซี เบิ่งเอานี่ค่ะ
ไม่ยังหรอปู
ถ้าไม่ไล่ว่าเป็นเจ็ดสี่บ่เจ็ดสี่กับสองสี่ค่ะ
อ๋อนี่อ๋อนั่นอันอัน ให้น้อยเตี๋ย
ป้ายอหย่างนี่นะ
โอ้ปะโอ้
อ๋อ
เอามาข้างๆเด้อลูกหลานเด้อ
ครับครับยอมบอกไม่เยอะ
ออกมื้อนี้ละ
เออออกก็นี่แหละ
เอองามปูเขาปูออกแต่อ้อมข้างเขาคือยังสิไปลี่อยู่ไปเสียงอยู่
แม่นอยู่
ตันนาปูคือว่านน่ะผมกับเบิ่งอยู่
เออ เอาวางไว้มองนี่ลูกหลานเด้อข้างๆนี่ลูกหลาน
ครับครับ
พากันออกมื้อนี้ซะคันออกแล้วสิมีโชคมีชัยถึงสามมื้อล่ะ
สาธุ
บอกว่าเขานี่ปูไปได้อ้อมข้างเขาไป
อืม
บ่มีหนทางสิเข้า
ตันนาตันประตูปูตัวนี่
บ่ เออ
โอ้ยก็บ่รู้จักกับปู่เอ้ยก็บอกกันตัว
นี่ ป้ายบ่รู้จักเนาะ
ให้ปู่เน้นย้ำให้อีกเด้อค่ะตัวใดค่ะ
เดี๋ยวปู่จะให้ลูกหลานเด้อ
ที่อยู่ในขันนี่แม่นบ่ค่ะนี่
ให้ฤาษีเพิ่นไปสร้าง
แปดห้าสามสามห้าแปด
สร้างวัดนี้
เจ็ดสี่สองสี่
วันนั้นก็เจ ลูกหลานทางอื่น
อันนี้เป็นเลขขันน้ำมนต์ของ
สร้าง
ปู่
ค่อยได้ใหญ่กว่าหมู่
ชัยชนะอุ้มต้นข้อค่ะ ต้นข้อล้มลุกค่ะ ปู่ฤาษีอินดำมาทำพิธีค่ะ
ไป
ลงประทับร่างปู่ชัยชนะค่ะ เพิ่นให้
ปู่ก็บ่ดังคือหมู่
สามแปดห้าสามสามห้าแปดค่ะ
ซ้ำนี่แหละปู่ก็ได้อยู่ตามอัตภาพ
ล่างกับสองสี่เจ็ดสี่
ปล่อยให้มันท่วมให้ตะข้อก็รออยู่นะ เออ
ก็ให้มันดังคือเขาแน่นตัว
เอองวดนี้ปู่ให้ลูกให้หลานโชคลาภหลายอยู่ดอก ผู้บ่มากก็ดีบอกกันนำลูกหลาน
แห้งอัน
พอได้มีโชค
แล้วหนูเอาสมมตินี่ปู่เขียนแน่นั่นทั้งหลังนั่นก็ประกาศไม่กี่น่ะ นั่นอยู่ทั้งหลังนั่น มาเขียนให้ลูกให้หลานทั้งบ้านมึงดู แฟน เอฟ ซี รอคอยแต่เบิ่ง เลขปู่ต้นข้อท่านว่า
เป็นไดล่ะหัวแดงเอ้ยอยู่ดีมีแห้งอยู่ลูกหลาน
จ้าอยู่ดีมีแห้งอยู่ปู่ ทางว่าท่านได้สู้
ให้ปู่เขียน
บ่ทันโชคจังได๋ลูกหลาน
บ่ทันได้สู้งวดนี้ล่ะ
วันนี้ละให้โชคปังๆเนาะ เข้าสามตัว
เบียบ
เป็นสัญลักษณ์ตัว ห้อยมือ เขียน
นี่เขาเอิ้นตาประทับปูนี่คันมีมันค่อยถือ คันงวดใดบ่มี อย่าไปซื้อมันบอกหรอก
ก็เลยปูกันโตที่เนี่ยรถ โตคักรถขี้คิวรถ งวดเลยคิวคักงวดนี่
ตัวคือปูงามเลย
อืม
สุดยอดเลย
ให้ปังๆคืองวดวันหนึ่งเด้อปูเด้อ ให้ปังๆคืองวดวันหนึ่งนั่นห้าเจ็ดนี่
ให้ลูกให้หมานโศกกันเนี่ยปูเอ้ย
วันนี้แม่ไล่มาถ่ายคลิปของช่องแม่ไล่พารวยค่ะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่ไล่ในเด้อเป็นกำลังใจนะคะเป็นช่องน้องใหม่ค่ะ วันนี้มาถ่ายคลิปของ อ่าปู่ฤาษีอินทร์ดำมาลงประทับร่างของปู่ชัยชนะต้นข้อลมลุกค่ะ
จากแต่วันน่ะปูให้จากวันนี้วะ ปูหน้าเต็มเต็ม
สีไทยงามขนาดเลยปู่เนี่ย สุดยอดเลยว่ะ
เลขไม่ไล่สิมาออกงวดนี้บ่งวดวันหนึ่งไม่ไล่
เป็นเขียนเลขเขียนกลับหลัง
งวดวันหนึ่งไม่ไล่ฟันให้แปดห้าห้าแปด สิมามาออกน้ำกลนงวดนี้บ่
เออ
กำลัง
เออ ลูกหลานจังได๋เนาะเด้อ
เขียนให้ดีๆเด้อปู่เอ้ย ลูกหลานปึกเด้
กำลัง
เขียนกลับหลังให้จังไดสิไปซื้อจังได
เดี๋ยวตัวตรงเราน่ะนะเดี๋ยวกลับหลังไว้ที่ให้กลับเนาะ
มันจะยากที่ลูกหลานอยู่ทำก็เบิ่งหมดตัวละนะ
แล้วไอ้กลับไว้เนาะแล้วเขียนให้กลับกันนะ เออยันมากลับเลยเห็นว่าพยายวันเราบ่ซื้อกลับเนาะปัวตับแตกนะ กลับไปว่าหมด
แล้วบอกตาอ้วนกลับได้น่ะนะ
แล้วมึงที่ว่าเหนียว ลองเบิ่งยังวะ แล้วกลับมาอย่างห้องเนี่ยลองมึงสิ เด็กกินท้อง
วันนี้ให้ปังๆกันทุกคนทุกคนเด้อ จังใดก็ได้ แฟน เอฟ ซี ทั้งบ้านก็ได้ให้ปังๆเด้อไม่ไล่ขออวยพรชัยให้ปังๆให้มีโชคมีลาภ อืม ตาประทับปูนี่มันก็หลายแต่เนาะนะ
ออก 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 อันนี้แล้วก็ ออก ออก
โอ้สุดยอดเลยปู่นี่เนาะ เจ้าเจ้าเจ้า งามตำปู่ปาน เหยียบไว้นักๆรถปู่เหยียบคักๆรถ
เอาล่ะ
เอาวะเนี่ย
เฮ้ยแต่ซื้อยาซื้อกินลูกหลานเอ้ยเฮ็ดหยังทำหยังปู่ก็ช่วยลูกหลานได้ทำนี่แหละ ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแห้ง
ครับปู่
อันนี้เป็นเลขของปู่ชัยชนะ อ่าพุ่ม อยู่ต้นคอเลยค่ะโดยสารล่างปู่ฤาษีอินทร์ดำค่ะ
มือวัน
ปู่เพิ่นเขียนให้แปดห้าสาม
มื้อวันที่ห้า
เจ็ดสี่
เด้อ
พอกันดิปู่
มาพ้อกันอยู่นี่
ครับ
เดือน
สี่สอง
มาหาปู่อยู่นี่ล่ะบัดนี้
แต่มันเดือนล้านมันธรรมดาคือเดือนสาม
ครับ
มาพ้อปู่มื้อวันที่ห้ามีนาเด้อ
ครับ
ครับปู่
เวลาสามโมงเช้าให้มาโฮมกันนี่ล่ะปู่สินั่งท่าลูกหลานแต่สันหมากสันผู้นำ
ครับ
คันซื้อแล้วคันบ่มีโชคบ่มีลาภคันซื้อแล้วบ่ถูกพากันเอาข้อไปงัดไม้ตายเด้อ
ให้ปังๆนี้เด้อปู่เด้อ
อุ้ยคำสั่งปู่แม่
เออ
เอายายาไปยาบัดยาไป
เอาปังๆเลยปู่ปู่เหยียบไว้คักแล้ว
นี่เด้อค่ะเนี่ย ตัวเลขของปู่ชัยชนะ
นั่นแล้วสิ
ไปเข้าความฝันลูกหลานเขาก็ตัวเดียวกับความฝันนี่ล่ะลูกหลา
อ่าปู่ต้นคอลมลุกค่ะ ผ่านล่างปู่ฤาษีอินทร์ดำค่ะ
โอ
ปู่
้
แปดห้าสาม
ให้แล้ว ไปให้อีหลา
เจ็ดสี่
อีหลาเพ่งหน่อยมันมันจำ
สี่สอง แล้วก็สี่เจ็ดค่ะ
ผิดซะ
อ่าปู่เพิ่นเน้นให้คือแปดห้าสามกับเจ็ดสี่เด้อค่ะเด้อ
มันบ่ได้แต่เก้ากับเจ็ดห้ามันบ่เอา
ให้แฟน เอฟ ซี ทางบ้าน
มันเลี้ยวเบิ่งเลขห้าเป็นเลขสองได้จังได
อ่าพิจารณาเบิ่งเอาถ้ามากะจัดไปถ้าบ่มากะผ่านเด้อค่ะเด้อ
โอ้กูเด็ก
ตาไล่ละปู่
แล้วแล้วบวกแม่บอกเล่นงงเว้ย
ปู่หาเก้าเกตปู่ให้ลูกให้หลาน มันเป็นเบิ่งเลขห้ามันปีนท้องกลับไปเลขสอง
แล้วรู้จัก
โอ้ปู่รู้จักแถวว่ะ
แล้วบอกมันจื้อจื้อบ่ได้เนาะจื้อบ่ได้นี่
เออ
โอ้
มันจะรวยไหลบัว
แต่ว่าปัว ปัว
อืม
เออ
เรียก งวดนี้ผมก็ได้ตัวเดียวกับปูเด้
ปู่ไปบอกลูกหลานก่อนเลยปู่จะมาเขียน
น่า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 
อยากให้ลูกให้หลานมันได้ซื่อล่ะ
ผมซื้อไว้เหรอแม่ตัวละสองร้อยเด้อปัว
เออ ไปถ่าข้องเขาเฮ็ดมันยาก
ผมซื้อตัวสองร้อยไว้แล้วผมไปนำอีกตัวละหกร้อยไปเด้อบัด
เอาให้ลูกให้หลานเขาเนี่ยมันได้ซะก่อนเนี่ยมันพาหมู่เฮ็ดหมู่ก็สิพามาเฮ็ดนำกันตัว
แม่หนูซื้อตัวใด
เย้
ครับครับปู่ครับครับอืม
นี่เด้ ผมมันฝันว่านั่นเด้
แปดห้าสามติ
แปดห้าห้าแปดนะผมซื้อ
โอ้แปดห้าห้าแปดโอ้มันนึงไม่ไล่บอกคักบอกแน่สิมาออกงวด
คัน
ซื้อ
นี้ก็ได้บุ
คันบ่ถูก
เข้ากันกับแล้วปูถาปูกันมาสั่นว่ากันกับหลวงพ่อ
คันบ่ได้ คันลูกหลานซื้อเลขบ่ถูกบ่ได้บ่ได้พากัน
มามาจมแล้วผม คนกิ้งลูกเงาเลยเนาะ
เอาคอไปงัดไม้ตายเด้อพวกให้คักปานนี้ล่ะ
งวดวันหนึ่งไม่ไล่
ครับปู่ครับ
เอา
ฟันล่างให้ห้าแปดแปดห้าค่ะหรือสิมาออก
มื้อนี้ กูมาเล่นน้ำลูกน้ำหลานสำนี้ละมื้อพุ่นละวันที่ห้า
งวดนี้เต็มเต็มๆบุ ให้แฟน เอฟ ซีทั้งบ้านอย่าลืม
ใบนี้
ปู่ก็จะมาเกี่ยวหมาก
นำเด้อค่ะแปดห้าห้าแปดเด้อ
ใบนี้ครับ
สูบยานำเด้อลูกหลานเด้อ
ผมเดี๋ยวไว้แล้ววันนี้
ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแห้งความเจ็บจะได้ความไข้ก็จะ
จ้าสาธุสาธุสาธุ
เขียนลอกเอาบัดนี้เอา
ปู่จะ
อันนี้ผม
แทน
ได้ไปนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนา
อันนี้ผมมีไว้ เดี๋ยวลอกไว้ลอก
ลูกหลานเอ้
แทนย้าย
เขียนยาย
ย
อ่า
นุ่งลอกเอา
แต่งขันหมากไม่ปูเกี่ยวดอก
สาธุสาธุ
เออ
ไม่ยากดอก
เอาปัวเอา
นางเอ้ย
ปากกาไม้เพิ่นเขียนเนี่ย
เออ
เอา
พากันออกให้ปู่เด้อมื้อนี้เด้อลูกหลานปู่เข้าปู่ออกยากลำบากคักโพด
ครับครับครับบ่ยากปัว เดี๋ยวออกไว้มึงไหม
อ่าสาธุสาธุ
เออเอาไว้ข้างๆ
ไว้นี่ก็ได้
อ่าแฟน
นี่ก็ได้ลูกหลาน
เอฟ ซีทางบ้านกันได
ครับครับครับ
ข้างก็ได้
อ่าสำหรับคลิปคลิปนี้
ให้ลูกหลานพวกเขาได้เบิ่งได้อ่าน
อ่าแม่ไล่กับถ่ายทำเมื่อวันที่สิบเก้า
เอาไปติดทั้งหลังเลยว่าปัว
เดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด้อ
เอาไว้ทั้งหลังห้านปูได้บ่
จังไดก็ฝากฝังแฟน
ได้ลูกหลานได้
เอฟ ซี ทางบ้านแน่ช่องแม่ไล่พารวยเด้อค่ะ
เขาเขียนเลขแปด นั่นซื้อก็ได้ดอกเอา
อ่า สำหรับคลิปต้นข้อลมลุกกับปู่
เออ เออ
อ่าชัยชนะก็ลงพานล่างปู่ฤาษีอินทร์ดำค่ะ
แต่กลับหลังเขาได้ปะ
อ่า เพิ่นให้อ่าแฟน เอฟ ซี ทางบ้านก็คงเสียนแล้วเนาะค่ะเนาะ
เลขกลับหลังก็ปูนี่วะ
อ่าแปดห้าสาม
เขียนเลขกำลังให้ลูกหลานเนี่ย
เจ็ดสี่แล้วก็สองสี่ค่ะจังใดก็ขอให้แฟน เอฟ ซี ทางบ้านรวยๆปังๆกันทุกคนทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้
อะไรแล้วเขาตันแล้วแล้วบอกแล้วซื้อไว้แล้วเนี่ย
อ่าสวัสดีค่ะ
บนก็ว่าคือว่ากลับไว้นะ